สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผมตามกันต่อเลยครับพี่น้องเมื่อวานแม่กะโทรมาครับพอดีเก่ามาเชียร์ว่าเป็นมือนี้ครับผมครับเลขของแม่ FC น้ำอูนครับผมเลขติดล่างเดินดีมากครับพี่น้องเนาะตามข้อมูลตามสถิติเก่ามาเชียร์ก็ได้ลงให้พี่น้องที่ได้เบิ่งแล้วครับผมสถิติก็มีแล้วก็แม่ก็ปล่อยให้เก่ามาเชียร์ไป อ่าให้ซ่อมเบิ่งงวดหนึ่งแล้วก็ งวดว่างหันกับเข่าครับพี่น้องเนาะหกเจ็ดแปดมาน้ำกันครับ เอาก่อนที่เบิ่งตัวเลขกับแม่ครับผม มีหมักเหมาพร้อมเด้อครับผมนี่ หมักเหมาต้นหนึ่งครับ ปีนี้มีหมากแล้วครับผมปลูกปีกายนี่ครับ หมักเหมาป้าครับพี่น้องหมักเหมาป้าหมักเหมาหน้า ครับ นี่ก็ โอ้ออกหมากหลายเยอะครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้นะครับผมเลขล่างแม่ FC น้ำอูนครับผม ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่เก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณแม่ FC น้ำอูนเด้อครับผมเลขติดล่างครับพี่น้องเนาะเบิ้งไว้ครับผม เดี๋ยว อาจะมีตัวเด็ดมาให้พี่น้อง FC เบิ้งไปเรื่อยๆครับผมสำหรับสายล่างไม่ว่าจะเป็นเลขมีที่มาล่างครับผม จากแม่ FC กทมเพิ่นให้มาครับผมเอาคลิปนี้ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่ FC น้ำอูนนะครับผมเก่ามาเชียร์กะ ขอ อ่าขอบพระคุณแม่ FC น้ำอูนครับผม ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ครับไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่กันเลยครับ
ฮัลโหลจ้า
แม่ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่น้ำอูนครับผม
จ้า
ครับแม่ โอ้เลขติดลัง
เออ
สุดยอดนะแม่เนาะ
จ้า
งวดนี้เพันมาน้ำกัน
งวดนี้
งวดว่างหันว่า
งวดนี้ อืมงวดงวดนี้ก็ได้แต่ได้เฮ็ดออกมาว่าสิให้แต่เมื่อวาน
ครับแม่พอดี <laughs> ทุกมือว่านกัน ยากสุกละหุกกันกำลังกัน สรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC กันเลย ขอเป็นอัดคลิป
จ้า
ตอนเช้านี่นะครับแม่วันที่สิบเจ็ดครับผม
จ้า
ครับ
งวดนี้นะมันได้เจ็ดแปดเก้า ตัวเด่นมันเก้า
เจ็ด
กับเจ็ด
แปดเก้า เด่น
ตัวเด่นมันเด่นเก้ากับแปดงวดนี้
เด่นเก้ากับแปดเนาะแม่
เออเด่นเก้ารองแปด
ครับผม
อืม
เด่นเก้ารองแปด
ได้แม่น่ะได้แต่ตูตูเวนนี้ล่ะเมื่อกี้ก็เด่นเจ็ด อืมแม่เห็นบ่แม่ว่าหนึ่งเจ็ดเนาะเลขเพิ่นมาหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่ก็เลยว่าเอาเจ็ดใส่
ซึ่งอัน เลขอันของแม่จะบ่ค่อยกอดข้อกันเนาะแม่เนาะนานๆแม่น
ค่อยกอดคอนานๆ
วันนี้มีตัวประกบไปแม่ครับผม
ตัวประกบมันมันบ่อยากเข้าปานใดตัวประกบ
โอ้
อืม
ประกบ บ่อยากเข้าบันได
จ้ะ ตัวประกบมันบ่อยากเข้าแม่ก็ได้แต่ตัวนี้นะเบอร์แม่จะหัวข้าเอาตัวใดดับ
ได้ เจ็ดแปดเก้า อืม
นั่นแม่เบิ่งของเก้ามาเสียตัวใดดับเออ
แม่
ดับของ
จังใด ถ้าแม่ได้ครบเสร็จแล้วแม่ก็มาเชียร์ขออีกรอบหนึ่งเด้อ ที่เป็นเลขอ่าแม่เบิ่งแล้ว
จ้า
ดับตัวใดเด่นตัวใดสิแม่ มา
จ้า
วิเคราะห์แล้วก็ มาอัดคลิปอีกทีหนึ่งได้แม่ครับผม
จ้าจ้า
เดี๋ยวอาจจะมีคุยกันทั้งนอกน้ำครับผม ครับเพราะว่าก็มาเชียร์กับบ่ท่านเฮ็ดเลขดับลางน้ำครับผม
จ้า จ้า
เดี๋ยว
รอเบิ่งเลขดับเพิ่นก่อน
ครับผม เลขดับเลขเด่นตัวเด่นตัวส้นนะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
เอาเอาเอาให้ได้เด้อครับพี่น้องงวดนี้ ตามแม่ไว้
จ้าจ้า
เพราะว่าก็มาเชียร์กับมีข้อมูล แม่ก็เคยให้มาเป็นสถิติ
อัน
เดินดีมากครับผม
จ้า จ้านั่นแหละแม่ว่าอันเฮ็ดแนวใดก็เจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ล่างนะแม่ละคิดว่าแปดมาบนหั่นนะบ่คิดว่าแปดสิมาล่าง
อืม เมื่อคิดว่าสิมาน้ำกันเนาะแม่
จ้าบ่คิดสิมานำกัน โอ้ย ซื้อเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดแล้วแม่ก็
ครับ เจ็ดแปดเก้าครับพี่น้องเนาะงวดนี้แม่มักเก้า
จ้า
ตัวร่องก็สิเป็นแปดครับ
มักเก้าแหง ตัวรองเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดเนี่ยเนาะแม่
แปดสงสัยยันบ่มาจ้าแปดสงสัยยันบ่มา
อ๋อ ลองเจ็ด เด่นเก้ารองเจ็ดครับผม
จ้า จ้า แต่มาเจ็ดแปดเก้า
ครับผม
แปดมันสิมาบ่ แม่
<laughs>
แม่ซื้อมาเจ็ดกับเก้า
แปดนี่รู้สึกว่าจิ มาเบิ่นรอบนึงแล้วก็มาอีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
มาอีกแต่ว่ากับทุกตัวกับระวังให้ดีครับผมเจ็ดแปดเก้านี่
จ้า
ครับ
แต่ว่าเจ็ดเก้าก็อาจมาได้
อืม มานำกันอีกจะเป็นเจ็ดเก้าครับผม
จ้า เมื่อกี้แม่กับขึ้นสิมากันเพราะมันชนกันหลาย
ครับ
หลายแม่เฮ็ดออกมาสามสูตรมาชนกันเจ็ดกับแปดเนาะบ่คือว่าสิมากัน
ครับแม่
งวดนี้กับมันชนเจ็ดกับเก้า
อืม ยังไงต้องมีให้เห็นครับผมเจ็ดกับเก้าแปดนี่เอาล่องๆไว้ก่อนครับผม
เก้ากับเจ็ดมันชน จ้า จ้า แต่แม่เอาน้ำมาเก้า
มัน
งวดนี้
วันนี้แต่ว่างวดงวดนี้ได้จังหน่อยป่ะแม่
จ้า
ได้ซื้อป่ะครับผม
โอ้ งวดเมื่อกี้นี่เมื่อวานนี่บอก
ครับไปนักเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งอะแม่ ก็มาเชียร์กันได้
โอ้ยแม่นักเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
โอ้ยเจ็ดเจ็ด <laughs> เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
ครับผมเจ็ดก็ซื้ออยู่แม่
แปดเจ็ดแม่บริซื้อเลย
ครับ
แต่เลขตัวนี้มันเป็นล่างอย่างเดียว
แม่นเนาะแม่เนาะ
บ่ค่อยขึ้นบน
ครับ
จ้ะ
เล่นง่ายอยู่ครับพี่น้องล่างอย่างเดียวครับ
จ้ะล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ถ้ามี ถ้าตัวใดดับเราก็ตัดออกมันสิเหลือบ่กี่โต
ครับ
เห็นบ่เพิ่นว่า เมื่อกี้นี่ขั้นเพิ่นอันว่าแปดมาเนาะ ปุ๊กดับ ก็เหลือแต่เจ็ดตัวเดียวเอาหยังมาใส่นะ
อืม นี่นะครับพี่น้อง
แม่ก็เลยเอาหนึ่งมาใส่ก็เอาเจ็ดมาใส่
ครับ
โอ้ยจะดอกตาเอารอบไหม
หารอบไหมครับผม
จ้า
นี่แหละครับเดี๋ยว จะให้แม่ประกบคุยเด้อครับพี่น้องจังค่อยมาตามกันต่อเพราะได้ อ่าเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ครับผมครับตรงนี้ก็เอา
จ้าจ้า จ้า
เก้ากับเจ็ดไปพิจารณาก่อนครับพี่น้องเก้ากับเจ็ดไปพิจารณาก่อน
จ้า จ้า
กินข้าวแล้วบ่แม่นี่
กินแล้ว
ไปไปใส่อยู่บ่แม่มื้อนี่
มื้อนี้ปะ
ครับ
โอ้มื้อนี้มาเลาะบ้านหนองหลวงมื้อนี้มาเลาะเล่นบ้านหนองหลวง
โอ้น้องหลวงนี่ทั้งนี่
บ่หนองหลวงนี่หนองหลวงบ้านวัดภูลานแต้นี่
โอ้คนละหม่อง
จ้า
นึกว่าน้องหลวงทางสว่าง <laughs> อ๋อพดผู้ดันแต่
จ้าวัดภูด่านแต้ที่ชมน้ำอูนนี่แหละ
โอ้อยู่ผู้ทางพุ่นมาแม่ฟังทางพุ่น
จ้า
อืม
มาอยู่ทางทางนี้ถ้ามาทางนี้แหละจากมาแวะเด้อเด้อ
อัน
มาบึ่งในวัดภูลานแต้
ทางพุ่นยันแบบ ลุ่มดีเนาะแม่เนาะน้ำดี
จ้าห้ามดีมีป่ามีแต่ป่ายางทางนี้นะ
ครับผม
จ้า
ปลูกเขาบ่รู้ว่าจักรอบแล้วครับผมเพราะว่าน้ำดีมากครับ
ปลูกข้าวสองรอบแล้วพระเจ้า
อืมครับ ป่ายางก็มีครับผม อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง
เจ้าปลูกข้าวหน้าปังก็ได้ได้ดีแท้
ครับ นี่แหละครับผมเอามีโอกาสจะไปเที่ยววัดภูดานแต้อยู่แม่ ครับผม
จ้าจ้ามีโอกาสมาเด้อ
ครับแม่ ทางไปสะดวกยุ่นบ่แม่
จ้า ทักไปสบาย
อืม ถ้าเป็นแบบอันขีดินแดงเอาไว้เหมือนกัน
บ่บ่ทางลัดอย่าง
ครับครับ
อืม
โอเค เอา
จ้าจ้า
ก็มาเชียร์กับสิรบกวนแม่ซับนี่เด้อครับผม
จ้า
ขอบพระคุณแม่น้ำอูนครับผม
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
จ้า
เอาครับพี่น้องครับผม ครับงวดนี้พอให้อ่างวดนี้แม่ให้ตัวเด่นมาก่อนเด้อครับผมก็คือ เจ็ด แปดเก้าเป็นเลข ติดล่างครับผมล่างอย่างเดียวครับพี่น้องแล้วก็เด่นที่เก้าล่องเจ็ดครับผมแปดก็เอาโยโย่ไปก้อนก็ได้ครับพี่น้อง ให้ความสำคัญไปที่เก้ากับเจ็ดติดล่างต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะเอาครับพี่น้องครับผม แม่ เอฟ ซี น้ำอูนนี่เด้อครับผมพี่น้องสถิติของแม่
ค่ะ ลงจริงจักงวดแล้วเฒ่า
โลกจริงมาสองงวดแล้วนี่น้ำเชี่ย
งวดใดแน่
งวดไอ้สองพฤษภาแล้วก็สิบหกพฤษภาครับ
เอาลงจริงสองงวดนะค่ะท่านผู้ชมงวดศูนย์หกกับงวดแปดเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ลงจริงค่ะอันนี้คือสถิติย้อนหลังให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
แม่นแต่ว่านี่แม่เพิ่นโทรมาอยู่โทรมาบอกเลย
ค่ะ อ๋อ
ห้าหกเจ็ดถึงว่าได้ลง
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ลงจริงสองงวดกับเขาสองงวดเนาะ
แม่น
ค่ะเอ้าแสดงว่าของเจ้านี่ จะมีสองสำนักดิ เลขติดล่างที่ว่าเห็นก็คือ อ่าคุณยายเสียงหวานแต่ว่าล่าสุดหลุด
ครับผม
ค่ะ
แล้วมีมาใหม่อีกแล้วเชื่อ
เตี้ย
เลขอันที่ แม่ FC กทมไหม
อืม
นี่มีให้กันว่าหันเพิ่นให้ อ่าแปดกับหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นให้แปดกับหนึ่ง
งวดนี้แม่ FC น้ำอูนได้เจ็ดแปดเก้า
ครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่ครับผม
นี่ค่ะ เจ็ดแปดเก้าเพิ่นบ่ประกบเนาะเถาะ
ครับ
มันกอดกันเนาะ
มันมันกอดกันนานๆจะกอดกัน
ค่ะ
นี่ครับผม
อ๋อเพิ่นมักเจ็ดกับเก้า
เห็นมักเก่าที่มากกว่าเจ็ดพร้อมเด่นเลย
อืม ค่ะ
เด่นเก้ารองเจ็ด
งวดว่าหันเด้อเฒ่า ขามซ่องเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันนี่ ถ้าเป็นขุนพี่พร
ได้อยู่ ชนเจ็ดพร้อม
เฮาก็สิว่าเจ็ดมา ก็เจ็ดมาอีหลี คันเล่นบักว่าประกบกันนี่ก็จะเข้าเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าเอาไปวิ่งกันเป็นเจ็ดชนเนาะ
แม่น งวดนี้ลองลองเอามาเทียบใส่กัน งวดนี้ชนแปดดิเฒ่า
งวดนี้ชนแปด เอาก็สิแปดก็สิมาดู
ก็ยังว่าอยู่
แปดห้า
เฒ่าแต่ว่า คือจังงวดที่ว่าออกแปดห้าแล้วบัดนี้งวดต่อมา FC เอ่อ งวดต่อมาออก ออกศูนย์หกนี่แหมแต่ว่าคนก็เก่งแปดล่าง
ออกแปด อ่าศูนย์หก แม่น
ข่อยว่าแปดบ่มา
ไปบน
เอ่ออาจจะ ตามสถิติเพิ่นก็บ่ค่อยปล่อยแบบเอ่อคือจังจังซี่เห็นไหม
อ่า
นี่ ก็บ่มาอีหลีแต่ว่าก็บ่แน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะแต่มันส้นแปดนะ
ส่วนแปด
ส้นแปด
แต่ว่าแม่มักเก้ากับเจ็ด
อืม
เบิ่งหลายๆเสี้ยนเทียบกันครับพี่น้องเนาะ
เนาะ
โอ้ล่มล่ม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอาขุนพี่พร ประกบค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ งวดว่าหันชนกัน เจ็ดเนาะ
ครับผม
ค่ะ ชนกันเจ็ดขันประกบกัน สองสำนักประกบกันกับเข่าเลย
ประกบได้อยู่
เพราะว่าคุณพี่พรเพิ่นเป็นหลักที่เถ่า
ครับ
ค่ะ เอา
เอาจะเอาประกบกันก็ได้
เนาะ
แม่น
ค่ะงวดนี้ลองเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมชนกันคือจังงวดว่างหันนี่ เลขบ่ต้องกลับดินี่ค่ะเพราะว่าคุณพี่พรเพิ่นเป็นหลักอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่นะครับผมลองเบิง
ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ
สำหรับสูตรลอยมาไล่กอมาเชียร์งวดว่างหันก็เด่นบนเข่าศูนย์นะครับผม
ค่ะ อืม
เด่นติดบนรางเข่าศูนย์กับเจ็ดครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาตามกันต่อ เลขลอยมาลัยพ่อนอนนา
โอ้พระเอกก็มาเชียร์แม่
ครับมีอยู่สองเสี้ยนครับพี่น้องเนาะเลขเข่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่พอนอนหน้าได้ครับผมเลขลักเลขกำลังวันนะครับชุดประกบเพิ่น เข่าเก้าครับพี่น้องแล้วก็เก้าศูนย์ กับเลขของ อาจารย์เส้นเขาใหญ่เลขมีที่มาหลักสิบ
เออเนาะอันนั้นเก้าศูนย์เลย
แม่น เก้าศูนย์ด้วยกัน เอาจะค่อยมาว่ากันต่อครับผม
ค่ะ
เอา
คลิปนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ FC น้ำอูนเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขติดล่างมาไวปล่อยไวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาช้ากะตามคิวนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ผู้ใดมาก่อนกะปล่อยก่อน ประกาศแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม ประกาศเทิงส่องน้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะเอ่อ FC เพิ่นโทรมาเพิ่นอยากได้หลักร้อย ค่ะ เพิ่นอยากได้หลักร้อย ขอ เซียนที่เพิ่นเต็มใจให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
หลักร้อยสักสามตัว
ขอจักสามโตค่ะเบอร์โทรหรือว่า
ครับผม
add ไลน์เก่ามาเชียร์
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสาม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หลักร้อยขอไม่เกินสามตัว ถ้าหาโตหรือสี่โต มันก็หลายไปเหลือตน FC เนาะ
ครับ
ค่ะก็เหลือตนเซียนพร้อมพุ่นล่ะค่ะ เทียเพิ่นสิเฮ็ดได้ ค่ะ แถมเฮ็ดบ่ผ่านอีกถือได้
ครับ
<laughs> เอาค่ะท่านผู้ชม เก่ามาเชียร์เพิ่นกะ ประกาศหาเซียนที่แม่นๆพร้อม
แม่นครับผม
ค่ะ add ไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
ก็จะมีใหม่มีเก่าเข้ามาค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
มีใหม่มีเก่าเก่าเฮาก็บ่ถิ่มเด้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเพิ่น หลุดจักสามงวด อาจจะ ซ่อมเบิงหรือว่า อาจจะต่ออีกจักเบิงอีกก่อนจังซี่นะ
แม่นครับผม
ค่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้หนีไปไสเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาคือเก่าค่ะ
ถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผมหนึ่งมิถุนายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ